Sorry ass DJ.
ครับสวัสดีครับก็มาพบกับพี่ชัยอีกคันหนึ่งนะครับ
You can get some.
สวัสดีครับพี่ชัยก็พามาชมอีกคันหนึ่งนะครับ รถรุ่น Ford กระบะ4ประตูเกียร์ออโต้ XLT เครื่องยนต์ 2.2 160 แรงม้า 385 นิวตันเมตร เป็นแต่งที่สวยงามมากๆคันนี้ เรียกว่า ใส่ชุด กระจังหน้า Raptor นะครับคำว่า FORD สีแดง ขอบ ตัดสีดำ Ranger ตัวหนังสือสีขาว แมทออกมาแต่งสวยครับ กันชนหน้าก็ เสริมมาเป็นสีดำตัดสีน้ำเงิน นะครับ ใส่ ครอบไฟหน้ามานะครับ ชุดข้างบน ก็จะเป็นชุดสคูปแรด สีแดง น้ำเงินตัดดำงามครับข้างบน เป็นฟิล์มด้านหน้า40นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็ ถัดออกมาก็จะเป็น ใบปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัติ ไฮไลท์ก็ใส่ชุดครอบมานะครับ บ่งบอกเครื่อง 2.2 เกียร์โต้ 6 สปีด ตามด้วย คิ้วมีหมุดนะครับ 6 นิ้ว ถัดลงมาก็จะเป็น แม็กลายดอกไม้นะครับใส่ยางมอนเซอร์ AT3 นะครับ ซีรีส์ก็ 265 70 R16 นะครับ สวยครับ ทำออกมาได้สวยมาก กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจก เสริมหล่อมาก็กันสาด4ชิ้นสีดำนะครับส่วนฟิล์มด้านข้างติดมา 60% ราวหลังคาข้างบนเป็นสีดำ ครับลงมาก็จะเป็นเบ้ารองมือนะครับมีคำว่า Ranger สติกเกอร์นี้สีแดงนะครับตัดสีขาวนะครับมีคำว่า Ranger และ Wildtrak นะครับ สวยครับ ถัดลงมาก็ จะเป็น บันไดข้างนะครับชุดนี้มาจากโรงงานเลย นะครับ เสริมแม็กหล่อมาก ครับชุดนี้ก็เป็นชุดครอบฝาถังน้ำมัน นะครับ เสริมหล่อด้วยชุดครอบไฟท้ายนะครับก็จะมี ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับ ชุดนี้ มีกันชนท้ายนะครับมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด4จุดนะครับ คันนี้แต่งเสริมหล่อมาด้วยกล้อง นะครับ กล้องส่องถอยหลังนะครับ มีคำว่า Ranger XLT ก็ชมเรื่อยๆนะครับพี่ชัย พามาชมคันนี้จะปล่อย พรุ่งนี้เช้าแล้วนะครับ ครับก็มีไฟเบรก อยู่บนหลังคานะครับ สวยครับคันนี้ มีราวหลังคา เก็บงานมาดีครับคันนี้ สวยมากๆ เป็นไงบ้างครับรอบๆคัน พี่ชัยก็อยากจะให้ลูกค้าได้แต่งแนวแบบนี้ สวย นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดชอบนะครับสนใจก็โทรหาพี่ชัย 0925635369 หรือ LINE นะครับ WAWWN55 นะครับ ถ้าชอบใจแต่งแนวแบบนี้นะครับช่วยกด Subscribe พี่ชัยกดถูกใจนะครับ ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.